คนรักอุ๋งอิ๋งขนาดไหนอุ๋งอิ๋งพร้อมหรือยัง
โอ้แฟนคลับอุ๋งอิ๋งเต็มอากลากดิฉันเดินกลับไปใหม่ก่อนค่ะ
พูดในรายการวิทยุที่คุณ
ป๊าด
พูดได้เต็มปากว่าคนรักเธอจริงๆพบกับโชว์ต่อไปของสาวน้อยเพชรบ้านแพ
กับการโชว์ชุดนี้ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง
ง
ป๊าด FC เยอะมาก
ศรีสะเกษแดนปราสาททอง หอมกระเทียมดี มีสวนสมเด็จ เขตดงลำดวน หละหลวนวัฒนธรรม เลิศล้ำสามัคคี การแสดงโชว์นี้เพื่อตอบแทนแฟนๆพี่น้องชาวจังหวัดศรีสะเกษ ที่ให้ความรักความเมตตา กับทีมงานสาวน้อยเพชรบ้านแพงด้วยดีตลอดมา จึงมีการโชว์ที่มีชื่อว่า ศรีสะเกษเพชรบ้านแพง การแสดงโชว์นี้ สาวน้อยเพชรบ้านแพง ได้รวบรวมเอาเหล่าศิลปินลูกหลานของพี่น้องชาวศรีสะเกษ
ป๊าดคนมาถ่ายอีหลาหน่อยหลายแห้งพี่น้องค่ะ
แฟนๆคณะเจ้าภาพที่ให้ความรักความเมตตากับสาวน้อยเพชรบ้านแพง
คนเยอะมากเลย เต็มอาญาอีพ่ออีแม่ เดี๋ยวหนูจะไปดักน้องนะคะ เดี๋ยวอี
เออ มินิคูเปอร์ พี่เพชรสหรัฐนะฮะทุกคน
ตอนนี้ถ่ายอีหลาออกจากเต็นท์ค่ะพี่น้องค่ะ โอ้เห็นพ่อโจเซอร์ไพรส์ ลุงเพชรแล้วแบบว่า ตื่นตันใจแห้งพี่น้อง พ่อโจคนจริงมากใจวัดใจเลยค่ะ ป๋อมแป๋มก็เจอมากับตัวเองเหมือนกันใจวัดใจ โอ้โห น้องลำเพลินมารอพี่อุ๋งอิ๋งค่ะ ลำเพลิน <laughs>
FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะวันนี้เจอใครครับ สวมเลย
ได้
อาบน้ำแล้วบ่ลูก
อาบแล้ว
มันเป็นอีหลีบ่
ก็น่าใช่นะ
อาบไปอาบไปอาบเนี่ย
ดูทุกคนดูค่ะ
ซักแหงตลอดเลยเธอ
วันนี้เจอลุมค่ะ วันนี้เจอลุมค่ะ
นี่เดินนางเอกเอาพี่น้อง
หนูอาบน้ำแล้วค่ะหนูอาบน้ำแล้ว
ซักแหงซักแต่หัว จูแต่แขน
พี่อุ๋งอิงพร้อมหรือยัง พี่อุ๋งอิงพร้อมหรือยังคะ
วิ่งใคร ศิลปินไงสวัสดีค่ะก่อนลูกสวัสดีค่ะก่อน
เก่งยังเลย
นี่คือน้องลำเพลินนะครับ น่ารักมากเลยอ่ะ
วันนี้พี่อุ๋งอิงใส่ชุดสีอะไรนะ
เราพี่ผู้หญิงนะคะ
สีชมพูเหรอคะ
ลำเพลินทำไมแต่งตัวน่ารักจังเลยลูก้
โอ หนูรู้
ขึ้นกับพี่ผู้หญิง
ตาเบิร์นบอกว่าพี่อุ๋งอิงใส่ชุดสีชมพูหนูรู้เพิ่นว่า โอ้โห พุ่น เขาสัมผัสอยู่พุ่นแม่นุชพุ่น
เขาสัมผัสลูก ว่าอยากดัง ว่าอยากดังมาลูกลูกว่าอยากดัง
อุ้ยมาแล้วมาแล้ว จะมาแล้วค่ะ
โอ้ยสัมผัสเนาะสัมผัสเขาแป๊บนึงเนี่ย
ลุ้นกันน้องใส่ชุดสีอะไรนะ
นางเอกสาว
โอ้โห มาแล้วว้าวสีชมพู แม่นยีนี้ค่ะน้องลำเพลินไปส่องเบิ่งแล้วค่ะ สีชมพูค่ะ
มาในชุดสีชมพูบานเย็นพี่น้อง เนาะ
ชุดนี้น่าจะใส่เป็นเถื่อที่สอง
อาจารย์ ส่งเฝ้าส่งฟังแต่นี่แม่ เฝ้าก็เฝ้ากมูเลย
แต่เฝ้าแห้งอยู่ดอกเบิ่งเอาโลด
มันกางเกงมันไปถูเอาอย่างนี้กางเกงมัน
เอาแม่หน่อย
ลาไปหมุนอยู่น้ำหนาห้านแล้ว
โอ้ ด่าขาด โอ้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  โอ้ ธรรมดาตัวนี้ ก็เราก็เตะล่าแล้วล่ะ
ตีหนึ่ง อุ้ยลืมมาโบไม่เด็กหน่อย
เตรียมขึ้นเวทีแล้วจ้า
วันนี้คุณครูฝ้ายไม่มาเลยค่ะ
เอาคุณครูป้ายลาเหรอ
คุณครูฝ้ายลาโรงเรียนค่ะ FC ฝากน้ำส้มให้คุณครูฝ้ายค่ะหนูยังไม่เจอคุณครูฝ้ายเลย
ครูป้ายหายตัว ประกาศตามหาครูป้ายด่วน
ครูฝ้ายไม่
ครูป้ายหาย
ครูฝ้ายไม่มาโรงเรียนเลยค่ะ
พรุ่งนี้กี่งาน พรุ่งนี้สองงานเหรอ
ครูฝ้ายไม่มาโรงเรียนเลย
ใส่
เสียงาน
แล้วแขวดำไม่ใช่แขวดำ
เอาแบบ
เดี๋ยวเสียเอาเสียอันรูปนั้นได้เห็ดเสียให้เด้อ เอาปะ ลูกแขวดำไหม กา
ครับ เด็กน้อยไปแล้วครับผม มาในชุดสีชมพูครับ เตรียมพร้อมมาก อันนี้น่าเป็นเสื้อที่สองที่ใส่ชุด
ทำอะไรกัน
โอ้ วันนี้เลิกโดย ตี 1โดยประมาณนะคะ
สอนยูทูบเบอร์เนาะ
ว่าเฮาไทยอยู่นี่ล่ะ
เป็นวงหมอลำที่มียูทูบเบอร์หลังเวทีมากที่สุดในโลก
ยูทูบเบอร์เยอะที่สุดเลย ไม่ถึงตัวน้องเลยค่ะ เพราะว่าไทยมุง
ระวังก้อนหินลูก
พร้อมแล้วครับ
ปาดมือนี่คนหลายเนาะ
คนหลายแห้ง
หมายถึงหลังเวทีนะ
อาซอนคนหลายแห้งมานี่
เห็นเพิ่นยืนอยู่นี่เต็มเขาก็เที่ยวได้เหลียวเบิ่งว่าเพิ่นเฮ็ดอิหยังกัน
สวยค่ะ สวยต้นน้ำสวยค่ะ พี่น้องคะ คนเยอะมาก คนรออุ๋งอิ๋งเยอะมาก อยากจะทักแทนอยู่แต่ว่ามือไม่ว่างค่ะเพราะว่า หิ้วน้ำส้มครูฝ้ายอยู่ค่ะครูฝ้ายยังไม่มาเลย เดี๋ยวดิฉันไปตามหาเด็ก ตามหาคุณครูฝ้ายก่อนนะคะ เด็กหญิงกำลังจะขึ้นหาคนเยอะมากเลยค่ะ หนูไปส่องเบิ่งแล้ว คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้แล้วเจอกันคลิปต่อไปค่ะ